MITSUBISHI TRITON สองจุดสี่ GLS เกียร์ออโต้ สี่ ประตูตัวท็อปขับเคลื่อน สอง ล้อ เป็น อาร์ อี สามสิบ สีเทากันขอบ สิบแปด เดี๋ยวก่อนส่งมอบเนี่ยอันก็จะมีการเปลี่ยนน้ำมันเครื่อง เปลี่ยนของเหลวต่างๆ นานาให้หมดเรียบร้อย มันจะมีเป็นตัวกล้องมองหลังติดตั้งมาให้แล้วเป็นที่เรียบร้อย สวัสดีคุณผู้ชมครับ วันนี้ก็อยู่กับอันอีกคลิปหนึ่งแล้วนะครับสี่ประตูในตลาดมือสองตอนนี้มีตัวไหนน่าใช้บ้างในปัจจุบันตอนนี้ ถ้าเกิดไม่นับตัวรถปีใหม่ วันนี้เราเอามาแบบฟรีดาวน์ฟรีประกันและผ่อนเพียงเดือนละ แปดพัน บาทตลอดสัญญาออกได้ทุกอาชีพออกได้ทุกจังหวัดกับรถยี่ห้อนี้เลยครับ MITSUBISHI TRITON สองจุดสี่ GLS เกียร์ออโต้ สี่ประตูตัวท็อปขับเคลื่อน สอง ล้อ รถปี สิบแปดจุดสองพันสิบเก้า นะครับ คันนี้เนี่ยจะมาพร้อมกับตัวสีบรอนซ์เงินนะฮะ หรืออาจจะออกเป็นในโทนแบบเทาๆนิดหนึ่งนะครับ แต่ถ้าเกิดอย่างเราดูจากตัวไฟหน้าเนี่ย จะได้มาเป็นโปรเจคเตอร์ซีนอนนะครับ แล้วก็จะมี Daytime Running Light ติดตั้งมาให้แล้วเป็นที่เรียบร้อย ส่วนตัดหมอกคู่หน้าเนี่ย อันนี้คือเขายังไม่ได้มีการใส่มาให้เป็นตัวหลอด แอล อี ดี จะเป็นตัวหลอดไส้แบบธรรมดานะครับ ส่วนของกระจังหน้าเนี่ยจะเห็นได้เลยว่ามันจะเป็นตัวสีเงินด้านนะครับ ตรงนี้เนี่ยคือมันจะมีสองแบบนะคุณผู้ชม หรือในส่วนของตรงนี้ก็อาจจะมีการปรับเปลี่ยนได้นะครับ แต่อันนี้ไม่ใช่ตัวจุดประเด็นหลัก ตัวจุดประเด็นหลักนั่นคือในเรื่องตัวสภาพ แล้วก็ในส่วนของราคาที่มันจับต้องได้ง่ายสำหรับคนที่รายได้น้อยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูตัวเครื่องยนต์กันบ้างครับ เครื่องยนต์ไททันเนี่ยคือมันจะเป็นตัวเดียวนะครับ ไม่ได้มีความแปลกแยกหรือแตกต่างอะไรมากสำหรับตัว All New ตัวนี้นะครับ สองจุดสี่ ดีเซลเนี่ยจะเป็น วี จี Turbo Miway Clean Diesel Turbo นะครับ ให้พละกำลังสูงสุดเนี่ย หนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ด แรงม้า กับตัวแรงบิดสูงสุด สี่ร้อยสามสิบ นิวตันเมตร เพราะนั้นถ้าเกิดอย่างมิตซูเนี่ยตัวเก่าเราย้อนกลับไปเนี่ยมันจะมีตัว สองจุดห้า มีตัว สามจุดสอง แต่ถ้าเกิดอย่างในปัจจุบันตอนนี้ก็จะเหลือแค่ สองจุดสี่ ดีเซล อย่างเดียวแล้วล้วนๆนะครับ โครงสร้างตัวรถเนี่ยอันนี้เรารับประกันได้เลย ไม่เคยมีการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำหรือถูกไฟไหม้ในส่วนใดส่วนหนึ่งของโครงสร้างมาแน่นอนนะครับ แล้วก็ที่สำคัญเลยก็คือเราสามารถสังเกตจากตัวพวกแบบหัวน็อตนะครับ หรือในส่วนของตัวสี ถ้าเกิดอย่างด้านบนฝั่งนี้ก็จะมีตัวสติ๊กเกอร์มอกโฉมเก่าเนี่ยแต่ก่อนมันจะมีตัวรหัสเครื่องแล้วก็เพจสติ๊กเกอร์มอกอยู่ในตำแหน่งนี้นะ แต่ถ้าเกิดอย่าง All New Triton แบบนี้คือมันจะไม่ได้มีการติดตั้งมาให้แล้ว ก็คือจะย้ายไปอยู่ในตำแหน่งฝั่งอื่นนะครับ ส่วนถ้าเกิดอย่างเราดูใน ข้างของตัวกรองอากาศเนี่ยอันนี้คือกรองอากาศนะครับเซ็นเซอร์ air flow มีการเช็คแล้วเรียบร้อย ก็จะเห็นในส่วนของตัวเทอร์โบ อันนี้คือตัวลูกเทอร์โบเดิม แล้วก็กระป๋องตรงนี้เขาจะเรียกว่าเป็นตัว wastegate นะครับ ระบบการทำงานทุกอย่างก็คือปกติหมด เดี๋ยวก่อนส่งมอบเนี่ยอันก็จะมีการเปลี่ยนน้ำมันเครื่องนะครับ เปลี่ยนของเหลวต่างๆ นานาให้หมดเรียบร้อย มันจะเป็นเหมือนการออกมือหนึ่งนะ เพราะว่ามันจะมีการ maintenance ในส่วนของระบบตรงนี้ ให้แบบโดยไม่ได้มีการคิดค่าบริการนะครับ ส่วนถ้าเกิดใน คุณผู้ชมบางท่านอาจจะบอกว่าเฮ้ย ขอลองขับก่อนได้หรือไม่ ตรงนี้ก็สามารถทดลองขับก่อนได้เหมือนกันนะครับ คราวนี้เดี๋ยวขออนุญาตพามารับชมตัวด้านข้างกันบ้าง รถเนี่ยคุณผู้ชมครับ มันเป็นมือสองมันมีการใช้งานมาจริง ตรงนี้เราปฏิเสธไม่ได้ บางคันเราเห็นไม่เยอะ บางคันเราเห็นไม่น้อย แต่ในส่วนของตัวสภาพ body ด้านนอกแล้วก็ตัวด้านในเนี่ย เราจะมีการเก็บรายละเอียด เก็บความสวยงาม และก็ปรับสภาพให้หมดแล้วไปที่เรียบร้อย เพราะนั้นอย่างตรงนี้มั่นใจได้เลยว่าไม่ต้องเอาไปทำอะไรเพิ่มเติมนะครับ คันนี้เนี่ยอันจะมีการใส่ล้อแม็กให้ด้วยนะ เป็น อาร์ อี สามสิบ สีเทากันขอบ สิบแปด ฝาครอบดุมหน้าหลังครบหมดนะครับ แล้วก็ตัวยางเนี่ยจะใส่มาเป็นในซีรีส์ของ สองหกห้า หกสิบ อาร์ สิบแปด เป็นตัวยางของซูเมกนะครับ อันนี้ก็มันจะเป็นใน step เหมือนกับพวกรถอ่าตัวสูงโหลดเตี้ย แต่ในสำหรับตัวช่วงล่างเนี่ยจะยังไม่ได้มีการจัด fitment หรือว่าตัดสปริง ดัดแหนบอะไรพวกนี้ อันนี้คือยังไม่ได้มีการทำก็คือจะเป็นรถทรงเดิม แต่เปลี่ยนจากตัวล้อของเดิมที่มันเป็น สิบหก มาเป็นตัวแม็กแต่งที่มันเป็นแบบ สิบแปด อย่างนี้นะครับ ส่วนในตำแหน่งไฟเลี้ยวเนี่ยจะอยู่ตรงกระจกมองข้าง ก็จะมีการตัดด้วยโครเมียมทั้งใบนะครับ ในสไตล์มิตซูก็จะเป็นในลักษณะแบบนี้ที่เราเห็นกันกันมาแบบเป็นยาวนานนะครับ ส่วนด้านข้างเนี่ยสำหรับตัวประตูก็ดี กระบะด้านท้ายก็ดี หรือแก้มก็ดี สีสวยเดิมเสมอกันจรดทั่วทั้งคัน มือเปิดสี่บานให้มาเป็นแบบโครเมียม และก็ได้มีตัว Smart Entry นะครับ ทั้งด้านซ้ายและก็ตัวด้านขวามือ คราวนี้นะขออนุญาตเปิดให้ดูในตำแหน่งตอนหน้าตรงนี้นิดนึงครับ ถ้าเกิดเราเปิดออกมาดูทางฝั่งด้านนี้เนี่ยนะอันจะให้ดูในส่วนของตัวขอบด้านข้างประตู ตัวยางเนี่ยเราสามารถแกะออกมาดูได้เลยนะครับ เพราะว่าตรงนี้เราจะดูเป็นตัวรอยเม็ดอาร์คสีเดิมๆสีแห้งๆนะครับ เม็ดอาร์คกลมคมสวยเห็นอย่างชัดเจน แล้วก็ไม่มีเม็ดใดเม็ดหนึ่งบิดเบี้ยวผิดรูปผิดเพี้ยนไปจากตัวเม็ดอื่น เว้นระยะช่องไฟสวยงาม แล้วก็ในส่วนของตัวยางขอบประตูนี้ก็คือจะเป็นของเดิมติดมาให้กับตัวรถนะครับอันไม่ได้มีการเปลี่ยนใหม่นะ ก็อย่างที่มีการเรียนให้ทราบคือ รถปี สิบเก้า ก็จริงนะคุณผู้ชมครับ แต่ในเรื่องตัวการใช้งานเนี่ยถือว่าไม่ได้เยอะ และก็ไม่ได้น่าเกลียดเลยสำหรับการซื้อในราคาไม่เกิน ห้าแสน บาทนะครับ คราวนี้ในตำแหน่งตอนที่สองเนี่ยตัวองศาในการเปิดประตูเนี่ยมันก็เกือบจะถึง เก้าสิบ แต่ไม่ถึงนะ ถ้าเกิดอย่างนั้นยืนเทียบกับตัวประตูเนี่ย ระดับศีรษะเนี่ยจะโดนกับตัวขอบประตูตรงนี้พอดีนะครับเดี๋ยวลองนั่งให้ดูนะ ถ้าเกิดยังเป็นย้อนกลับไปในช่วงแต่ก่อนเนี่ย เขาก็จะมีการชมเชยมิตซูออกมาว่าเป็นตัวรถสี่ประตูที่นั่งตอนหลังและสบายที่สุด สำหรับตัวโฉมนี้แหละจะมีการชมเชยแบบนี้จากในอ่าที่เขาเป็นอินฟลูหรืออาจจะเป็นในแบบของคนที่รีวิวรถป้ายแดงอะไรแบบนี้จะมีการชมเชยกันมาเยอะมากนะครับคราวนี้เนี่ยเดี๋ยวเราลองมานั่งกันจริงดูบ้างมันจะเป็นยังไงถ้าเกิดอย่างนั้นนั่งในตำแหน่งตอนที่สองนี่นะเบาะตอนหน้าเนี่ยคือจะมีการปรับให้มันเหมาะสำหรับคนตัวใหญ่เรียบร้อยแล้วนะครับคราวนี้ในส่วนของหัวเข่าอ่ะเนี่ยอันนี้คือเหลือแน่นอนและก็เยอะมากด้วยนะครับส่วนสำหรับตัวพนักพิงหลังเนี่ยมันจะแปลกอย่างหนึ่งนะที่ไม่เหมือนกับตัวรถรุ่นอื่นมันจะรู้สึกเหมือนแบบหลังตรงแต่จริงๆแล้วคือมันไม่ใช่ เพราะว่าอะไรฮะ ตัวปีกด้านข้างเนี่ยมันจะรัดกับตัวสีข้างเรานะครับแล้วก็ในส่วนของพนักพิงหลังเนี่ยตรงกระดูกสันหลังตรงเนี้ยมันก็จะมีตัวรองรับนะสำหรับการให้หลังเนี่ยมันยึดติดกับตัวตรงนี้อย่างเต็มที่นะครับส่วนถ้าเกิดอย่างพนักพิงศีรษะเนี่ยอันนี้จะโดนกับ หัวพอดีนี่เป็นแบบนี้เลยเห็นไหมฮะเพราะนั้นตรงเนี้ยก็ถือว่าเป็นการนั่งตอนที่สองที่แบบสะดวกสบายแต่ในสำหรับตัวอย่างมือจับเสาบีเนี่ยจะยังไม่ได้มีการติดตั้งมาให้แต่จะมีในส่วนของตัวมือโหนด้านบนทั้งด้านซ้ายและด้านขวามือมาให้แทนจะเป็นแบบนี้นะครับพวกซอกด้านนงด้านในทุกอย่างก็จะเป็นของเดิมหมดนะฮะคุณผู้ชมครับเดี๋ยวพามาดูในตำแหน่งตอนหลังกันบ้าง อันนี้เนี่ยคือมันยังติดในส่วนของพันธุกรรมเดิมอยู่นะก็จะมีในเรื่องการออกแบบที่เน้นในส่วนของความโค้งเว้าแบบนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นในตำแหน่งของใต้หัวเก๋งลามมายันถึงตัวกระบะด้านท้ายนะครับแต่สำหรับอย่างตัวโฉมเนี่ยเราจะยังไม่ได้เห็นในการเรียกว่าสปอยเลอร์แบบ ducktail ก็จะเป็นการโค้งเว้าเป็นการโค้งมุมนะครับเหมือนอย่างเช่นดังเดิมส่วนไฟท้ายเนี่ยไฟเลี้ยวไฟเบรกใช้งานได้ตามปกตินะครับไฟเบรกตรงที่สามมีมาให้โลโก้ทุกอย่างอยู่ครบกันชนท้ายนี่สำหรับตัวนี้จะไม่มีเซ็นเซอร์แต่มันจะมีเป็นตัวกล้องมองหลังติดตั้งมาให้แล้วเป็นที่เรียบร้อยนะครับคือถ้าเกิดอย่างเราดูในเรื่องตัวเกรดรุ่นย่อยเนี่ยเราจะสังเกตจากตัวด้านนอกเนี่ยไม่ได้ เพราะว่าอะไรฮะคุณผู้ชม มันจะมีทั้งรองท็อป มันจะมีทั้งตัวท็อป และมันจะมีอีกตัวด้วยนะที่เขาจะเรียกว่าเป็นตัวเครื่องยนต์เบนซินสำหรับโฉมนี้มีมาให้เหมือนกัน แต่โดยหลักๆเนี่ยถ้าเกิดอย่างคุณผู้ชมส่วนใหญ่อาจจะมีความค่อนข้าง อ่าไม่ค่อยชอบในส่วนของตัวเครื่องเบนซิน อันนี้อันก็จะมีการบอกในคลิปนี้ตลอดเวลาอยู่แล้วนะครับ ตัวนี้ที่เรารีวิวอยู่มั่นใจได้เลยว่าเราได้ดีเซล ขับดี รถเหนียว เครื่องทน และใช้กันแบบยาวๆได้สบายๆเลยนะครับ แต่นี่ก็คือจะเป็นแค่ตัวด้านนอกอย่างเดียว เดี๋ยวอันพาเข้าไปดูด้านในกันบ้างไปกันเลยครับ ออกรถกับปฏิพัทธ์ออโต้อนุมัติไวภายในหนึ่งชั่วโมง
ยื่นเรื่องก็ไม่นานอนุมัติเลยค่ะ
อ๋อ ตามอันมาดูภายในกันบ้างนะครับ ในตำแหน่งของคอนโซลด้านหน้าเนี่ย ตัวนี้ก็จะเป็นสี two-tone แต่มันจะเป็นในลักษณะของสีด้านนะครับ แล้วก็จะมีแอร์แบ็กคู่หน้ามาให้ ส่วนเก๊เก็บของด้านหน้าตรงนี้ยังเป็นเหมือนเดิมนะฮะ ก็จะมีแค่ช่องฝั่งด้านซ้ายมือไว้ใส่ของจิปาถะคราวนี้เนี่ยตัวจอ touch screen เนี่ย มันเป็นจอมิตซูแท้นะ แต่เราจะสังเกตเห็นไหมว่าจอมิตซูของไททันแต่ละตัวเนี่ยจะมีการทำมาเป็นในลักษณะที่ไม่ได้เหมือนกันสำหรับอย่างจอตัวนี้ถามว่าดีกว่าจอเดิมไหมดีกว่า ตรงที่ว่าอะไรครับ มันมี Android Auto แล้วก็มี Apple CarPlay เดี๋ยวตรงนี้เนี่ยเราสามารถใช้สายเสียบต่อการทำงานกับตัวสองแอปพลิเคชันตรงนี้ได้เลย ส่วนถ้าเกิดอย่างพื้นฐานที่มันมีอยู่แล้วก็คือจะเป็นในส่วนของตัวบลูทูธนะฮะคราวนี้เดี๋ยวให้ดูกล้องมองหลัง นะครับ ในส่วนของตัวกล้องมองหลังเนี่ยก็จะมีเส้น guideline มาให้ แต่มันจะไม่ได้มีการเลี้ยวตามพวงมาลัยนะคุณผู้ชม มันจะเป็นการหยุดนิ่งอยู่กับที่ แล้วก็มีการแบ่งในส่วนของระยะของสีอย่างชัดเจนนะครับ อันนี้ก็คือมองแล้วมันทำความเข้าใจได้ ไม่ได้มืดไม่ได้มัวหรือว่าไม่ได้ซ่านะครับ ส่วนตัวแอร์เนี่ยให้มาเป็นแบบปรับออโต้นะครับ แล้วก็ด้านใต้ตรงนี้ก็จะมี ยู เอส บี ให้หนึ่งช่อง และก็เป็นตัว power outlet นะฮะ หรือว่าตัวช่องเสียบบุหรี่ สามารถซื้ออะแดปเตอร์แบบนี้มาใส่เพิ่มได้เลยนะ อันนี้ก็คือมีติดกับตัวรถอยู่แล้ว แต่ไม่แน่ใจว่าเขาติดอะไรมา น่าจะเป็นพวกกล้องบันทึกหน้า แต่นี่คือเขาถอดออกไปแล้วนะครับ แล้วก็ตัวเกียร์เนี่ยจะเป็นออโต้แบบขั้นบันได มี sequential มาให้ ก็คือจะเป็นตัวโหมด Shift Up กับ Shift Down สามารถบวกลบจากตรงนี้ได้เลยนะครับ พวงมาลัยเนี่ย ถ้าเกิดอย่างตัวท็อปเนี่ยจะให้มาเป็นแบบสี่ก้านนะฮะ เหมือนพวงมาลัยปาเจโร่ ก็คือจะเป็นตัว multifunction ซ้ายมือนี่ก็คือจะเป็นมัลติมีเดียหมด ขวามือตรงนี้ก็คือจะเป็นตัว cruise control นะครับ แต่นี่ก็คือจะให้มันเป็นแบบธรรมดา ยังไม่ได้มีตัว adaptive เหมือนกับตัวปาเจโร่นะครับ ปัดน้ำฝนเนี่ยออโต้ยังไม่ได้ ไฟหน้านี่ก็ออโต้ยังไม่ได้ ส่วนทางด้านขวามือเนี่ยก็จะมีในส่วนของกระจกนะครับ แต่ตัวปุ่ม central lock เนี่ยมันจะไม่มีมาให้แล้ว เพราะว่าอย่างพวกนี้คือมันจะไม่ได้มีการใส่ แต่มันจะทำงานเป็นแบบระบบ automatic สมมุติอย่างนั้นได้มีการบอกไปก่อนหน้านี้ เราขับในความเร็วประมาณ สี่สิบ กิโลเมตร แต่เราเหยียบแบบปู ดมันจะล็อกให้โดยแบบอัตโนมัตินะครับส่วนถ้าเกิดมันล็อกให้แล้วปุ๊บมันจะมีเสียงแจ้งเตือนขึ้นมาเสียงแจ้งเตือนตรงนี้คือเสียงตัว belt ถ้าเกิดเราเสียบ belt มันก็จะไม่มีเสียงแจ้งเตือนแต่ถ้าเกิดเราไม่ได้เสียบ belt central lock ล็อกก็จริงแต่มันจะมีเสียงร้องก็คือจะเป็นตัวเสียงของตัว belt นะครับส่วนเบาะเนี่ยจะได้มาเป็นเบาะหนังสีดำทั้งหมดเลยนะฮะทั้งตำแหน่งตอนหน้าแล้วก็ตัวตำแหน่งตอนหลังนะครับคือในเรื่องตัวออปชั่นเนี่ยคือมันไม่มีอะไรซับซ้อนมากนะครับเพราะนั้นอย่างตัวจอแบบนี้อันนี้เห็นว่าเป็นตัวจอเวอร์ชั่นที่ดีนะดีกว่าตัวเก่าเยอะเพราะว่าถ้าเกิดอย่างจอตัวขับสี่เนี่ยมันจะเป็นจอในลักษณะแนวยาวและก็จะมีตัว Navigator กับมีบลูทูธแต่ไม่สามารถรองรับ Apple CarPlay กับตัว Android Auto ได้ นะครับแล้วก็พวกอย่างกล้องมองหลังอะไรพวกนี้ก็มีมาให้แล้วคือมันเป็นมือสองในเกรดตัวท็อปมันว่ามันน่าซื้อกว่าตัว low เยอะ นะครับส่วนในเรื่องตัวราคาเนี่ยมันก็ถูกจนแบบสำหรับอย่างใครอาจจะต้องการผ่อนสักประมาณสัก เจ็ดพัน แปดพัน บาทอะไรอย่างพวกนี้ตัวนี้คือตอบโจทย์ได้แน่นอนส่วนคันนี้เลขไมล์นะฮะคุณผู้ชมครับ หนึ่งแสนสามหมื่น กิโลรถปี สองพันสิบแปดจดสองพันสิบเก้า แต่มันจะเป็นในราคาที่เราจับต้องได้ง่ายมากกว่ารุ่นอื่นนะครับเดี๋ยวเราไปสู่กันหน้ารถแล้วก็บอกราคาไททันคันนี้กันอีกทีหนึ่งไปกันเลยครับ ยกระดับรถยนต์มือสองโชว์รูมมาตรฐานรถสภาพเกรดพรีเมียมเพราะที่นี่ปฏิพัทธ์ออโต้ยืนหนึ่งเรื่องรถสวย เรียบร้อยกันอีกคันหนึ่งแล้วนะครับสับตัวรถเข้าใหม่นะช่วงนี้เนี่ยเราทำคลิปเนี่ยก็จะเป็นในช่วงเดือนมีนาคมนะครับคันนี้เนี่ยมือหนึ่งเนี่ยแปดแสนกว่าวันนี้เราประหยัดมาเกือบห้าแสนปลายเพราะนั้นคันนี้เอาไปเลยในราคาเพียงแค่ สี่แสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทหกปีเจ็ดสิบสองงวดผ่อนอยู่เดือนละ แปดพัน บาทต่อสัญญาแล้วก็เครดิตดีฟรีดาวได้แต่ยังไม่พอครับถ้าเกิดคุณผู้ชมดูมาจากในคลิปนี้อันแถมประกันภัยฟรีให้เลยแล้วก็มีบริการช่วยเหลือฉุกเฉินยี่สิบสี่ชั่วโมงอีกหนึ่งปีสำหรับใครที่อยู่ต่างจังหวัดอันมีบริการส่งฟรีทั่วประเทศแล้วก็มีบริการจัดไฟแนนซ์ถึงหน้าบ้านในเรื่องของตัว ฟิล์มถ้าเกิดอย่างเราดูฟิล์มมันยังไม่ได้มีการติดจะเอาฟิล์มเบอร์อะไรก็มาบอกอันอีกทีก็แล้วกันอันแถมให้ฟรีนะครับแล้วสุดท้ายเราจะไปผ่อนไททันสิบตัวคันนี้ในอีกทีนึงคือหลังสงกรานต์เดือนเมษายนถ้าเกิดใครสนใจก็เบอร์ใต้ล่างคลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับหรือว่าจะเป็นตัว ไอ ดี ไลน์ แอดไลน์ปฏิพัทธ์ออโต้ติดต่อมาหลังไมค์ตอนนี้ได้ทันทีและเดี๋ยวกลับมาเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ไปก่อนนะครับสวัสดีครับ